สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ หะดีษโดยอาจารย์ไฟซอลอยู่เป็นสุข
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على نبينا الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องที่ศรัทธา ที่เรียนรู้อันอิสลามทุกท่านนะครับ การที่ เรามีท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็น แบบฉบับ เป็น แนวทางให้เราได้เดินตามให้เราได้ปฏิบัติตาม ก็เป็นส่วนหนึ่งที่กำลังจะทำให้พวกเราได้ รับความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นบีย้ำเตือนกับพวกเรานะครับว่า นบีไม่ได้ทิ้งเอาไว้ให้กับพวกเรา ที่เป็นปัจจัยดุนยาอะไรมากมาย แต่นบีบอกว่าฉันทิ้งเอาไว้สองสิ่งที่จะ ให้พวกท่านได้ได้เป็นสรณะเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต นั่นก็คือ กิตาบุลลอฮ์ ก็คืออัลกุรอาน ที่จะเป็นธรรมนูญของชีวิตของพวกเรา วะซุนนะตีรอซูลิลลาห์แล้วก็หรือว่าซุนนะตีแล้วก็แบบฉบับของท่านนบีที่เรียกว่า หะดีษของท่านนบี ท่านนบีเองก็ยังห่วงพวกเรา นะครับมากมาย แล้วก็เปิดช่องทางให้กับพวกเราได้ ใช้ชีวิต ให้ได้สอดคล้องกับ แนวทางของการทำหน้าที่ ก็คือการเรียนรู้ศาสนา นบีก็ได้มาจำกัด เรื่องบางเรื่องเอาไว้ให้กับพวกเรา เพื่ออะไรครับเพื่อพวกเราจะหลงลืม จะประมาทนบีก็มาขีดเรื่องบางเรื่องเอาไว้ให้พวกเราได้ตระหนักว่า โดยเฉพาะวันที่ท่านนบีเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย พวกเราจะเจอฟิตนะห์มากมาย เพราะหะดีษบทหนึ่งชัดเจน ที่ท่านนบีเคยบอกว่าใกล้ๆวันกิยามะห์ พวกท่านจะเจอฟิตนะห์ที่ ยิ่งมากขึ้นหนักขึ้น รุนแรงขึ้น ฟิตนะห์ หรือการยั่วยุ ของดุนยามันจะมา รุนแรงมากขึ้น ถี่ขึ้น นะครับจนกระทั่งบางทีเรา อาจจะทิ้งศาสนาของพระองค์ก็ได้ เราจึงเห็นว่าศาสนาของอัลลอฮ์ ในวันที่ท่านนบีจากไปไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงไม่ได้มีการเพิ่มเติม นะครับถ้า อัลลอฮ์บอกกับพวกเรา เราสมมุติกันไปเองนะครับว่าถ้าอัลลอฮ์บอกกับพวกเราหรือบอกท่านนบีบอกกับพวกเราว่า ถ้าละหมาด ทุกๆสิบปีให้เพิ่มเป็นหนึ่ง เวลา นะ ทุกๆสิบปีให้เพิ่มเป็นหนึ่งเวลาหรือทุกๆร้อยปีให้เพิ่มเป็นหนึ่งเวลา ถ้าวันนี้นะครับเราถ้าศาสนาของอัลลอฮ์เป็นแบบนี้เราจะคิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับอะไรกับพวกเรานบีตายเรามีละหมาดฟัรดูห้าเวลา นะครับพอหนึ่งร้อยปีแรก ผ่านไปแล้ว ขึ้นฮิจเราะห์ศักราชใหม่นับเป็นหนึ่งร้อยปีหรือศตวรรษแรกเนี่ยถ้านบีบอกว่าจะต้องเพิ่มอีกหนึ่งเวลาขึ้นมา มันก็จะกลายเป็นหกเวลา ซอฮาบะห์ นะครับ ตาบีอีนตาบีอีตาบีอีนกลายผ่านไปสามยุคก็คือสามร้อยปีเท่ากับว่า หมดบรรดาตาบีอีนไปเท่ากับว่าละหมาดมันก็จะจากห้าก็จะกลายเป็นแปด เวลา ปัจจุบันนี้เรา นับฮิจเราะห์ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีมาแล้ว นะครับถ้า หนึ่ง พัน ปี นะครับ เท่ากับว่าอะไรครับ เท่ากับว่ามีละหมาดเพิ่มขึ้นมาอีกสิบเวลา หนึ่งพันสี่ร้อย ปีเท่ากับว่ามีละหมาดเพิ่มขึ้นมาอีกสิบสี่เวลาบวกกับห้าเดิมกลายตอนนี้กลายเป็นสิบเก้าเวลาถึงยี่สิบเวลา แสดงว่าศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ท่านนบีวางกรอบเอาไว้เนี่ย มันยังเท่าเดิม ที่อัลลอฮฺส่งมาห้าเวลาก็คือห้าเวลาไม่มีการเปลี่ยนแปลง แต่ทำไมบางทีเราทำไม่ได้ แสดงว่า เราเอง ยังไม่เป็นบุคคลที่เข้มแข็งต่อศาสนาของอัลลอฮ์พอเพียงหรือเปล่า ท่านนบีจึงมีคำวะซียะห์ สั่งเสียกับพวกเราเอาไว้ บางเรื่อง ให้พวกเราได้ มีช่องทางในการที่จะขวนขวายความดีมากยิ่งขึ้น ซึ่งการ สั่งเสียเหล่านี้เป็นการผ่านซอฮาบะห์อยู่แล้วครับ อาจจะไม่จากไม่ไม่ได้จากเราโดยตรงแต่ผ่านซอฮาบะห์ แต่ทุกคำสั่งเสียของท่านนบีถึงแม้ว่าจะฝากถึงซอฮาบะห์ นั่นหมายความว่าท่านนบีไม่ได้ห่วงซอฮาบะห์ เพียงชุดเดียว แต่ท่านนบียังหมายถึงซอฮาบะห์และคนที่อยู่หลังจากซอฮาบะห์ อีกกี่ร้อยกี่พันปีก็ตาม เทียบกันนะฉะนั้นคำวะซียะห์ของท่านนบีจึงมีผลต่างกับวะซียะห์ของมรดก พ่อสั่งให้ลูกพอจบไปแล้วก็จบกัน นะ พอใช้ไปแล้วหมดแล้วก็หมดกัน ลูกสั่งให้หลานหลานใช้ไปแล้วก็จบกัน นั่นคือวะซียะห์ของคนที่อยู่บนดุนยาแต่วะซียะห์ของท่านนบีนั้นก็คือสั่งให้บอกกันต่อๆกันไปเรื่อยๆจนกว่ากิยามะห์จะมาถึง วันนี้เรามาดูคำวะซียะห์อีกวะซียะห์หนึ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เคย สั่งเอาไว้ และให้เราได้กระทำ หะดีษบทหนึ่งจากท่านมิอดานอิบนุอบีตัลฮะห์อัลยะมารี นะครับได้เคยกล่าวบอกว่า ละกีตุซาบานะเมาลารอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านอิบนุอบีตัลฮะห์ได้เคยบอกว่าฉันได้เคยพบกับ ซาบาน นะครับกับซอฮาบะห์ท่านหนึ่งเรียกว่าซาบานเมาลารอซูลุลลอฮ์ ซึ่งเป็น บุคคลที่ใกล้ชิดกับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฟะกุลตุ ฉันก็เลยบอกกับซาบานว่า นะท่านอบีตัลฮะห์อิบนุอบีตัลฮะห์หรือท่านมิกดะมิอดานเนี่ยก็เลยบอกกับท่านซาบานบอกว่า อัคบิรนี จงบอกฉันหน่อย นะบอกฉันที บิอามาลิน นะกับการงานการงานใดก็ตาม อะมิลูฮู ที่ฉันทำแล้ว ยุดคิลูนีบิฮิลญันนะห์ ถ้าฉันทำสิ่งนั้นแล้วมันจะทำให้ฉันได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซอฮาบะห์เวลาเจอกันเนี่ยเขาห่วงอาคิเราะห์มากกว่าห่วงดุนยา เขาก็ถามกันนะครับเขาจะหาช่องทางเวลาซอฮาบะห์กับซอฮาบะห์บางคนเจอกัน โอกาสที่จะเจอกันบางทียากมาก ฉะนั้นเขาจะไม่คุยกันเรื่องส่วนตัวที่เป็นดุนยาก่อนแต่เขาจะคุยเรื่องอาคิเราะห์ก่อน เขาจึงถามว่ามีการงานไหนไหมที่ฉันทำในฐานะที่ท่านเนี่ยอยู่กับอยู่ ใกล้ชิดกับท่านนบีมากกว่าฉันเนี่ย ท่านอาจจะมีข้อมูลอาจจะมีหะดีษ ที่ฉันยังไม่รู้ ท่านแม่ดานก็เลยถามท่านซาบานบอกว่า มีการงานไหนไหมที่ทำแล้วเนี่ย ที่ท่านนบีบอกว่าทำแล้วเนี่ย จะได้ทำให้คนคนนั้นได้เข้าสวรรค์ หรืออีกในสำนวนหนึ่งบอกว่าอะไรครับ ท่านเมียดานได้พูดกับท่านซาบานบอกว่า บิอะฮับบิลอามาลิอิลลัลลอฮ์ที่ทำแล้วอัลลอฮ์รักมากที่สุด แน่นอนว่าการงานไหนก็ตามที่ทำให้เจ้านายรักเนี่ย ขออะไรกับเจ้านายเจ้านายให้อยู่แล้ว ฉะนั้นถ้าฉันทำการงานที่อัลลอฮ์รักเวลาฉันจะขอสวรรค์กับอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็ให้ฉันอยู่แล้ว การงานไหนบ้าง แต่คำตอบยังไม่ได้มาครับฟาซากะตะท่านซาบานนิ่งไปคู่หนึ่ง ไม่ได้ตอบอะไรไม่ได้มีคำตอบลอยมาจากปากของ ท่านซาบาน ท่านแมะดานก็เลยถามต่อว่าก็เลยพูดว่า ซะอัลทุฮูฉันก็เลยถามกลับไปอีกรอบหนึ่ง อยากจะได้การงานที่ทำแล้วเข้าสวรรค์ ก็เลยถามซ้ำเป็นคำถามเดิมว่า มีอะไรบ้างที่ทำแล้วได้เข้าสวรรค์ ถามไปครั้งแรกก็เงียบถามไปครั้งที่สองท่านซาบานก็เงียบไม่ตอบไม่มีคำตอบออกมาจากปากของท่านซาบาน ท่านเมียดานก็ยังไม่ได้หมดความพยายามก็ถามเป็นครั้งที่สาม ฟะกอละ ท่านซาบานก็เลยบอกว่าอะไรครับ คำถามเนี่ย เป็นคำถามที่ถามฉันเคยถามท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปแล้ว นะ ก็คือประวัติศาสตร์ซ้ำรอย ฉันมาถามฉันในวันนี้ซึ่งคำถามเนี่ยฉันเองก็เคยถามท่านรอซูลุลลอฮ์ไปก่อนที่ท่านจะมาถามนี่แหละ ฟะกอละนบีก็เลย พูดขึ้นว่า ก็เลยตอบท่านซาบานในวันนั้นที่ถามว่า อะลัยกะบิกัสรอติสุญูดิลิลลาฮิ การงานที่จะทำให้คนคนหนึ่งเข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ก็คือ สุญูด มากๆนะครับก็คือละหมาดมากๆรักษาละหมาดให้ได้เยอะที่สุด ละหมาดต่ออัลลอฮ์ด้วยครับคำว่าลิลละคือละหมาดเพื่ออัลลอฮ์ นั่นหมายความว่าบางทีการละหมาดของเรามันไม่ได้เพื่ออัลลอฮ์ทุกเวลาก็มี ไม่ได้ทุกเวลาก็มีบางทีละหมาดเพื่อคนอื่นก็มี ละหมาดเพื่อปัจจัยดุนยาก็มีละหมาดเพื่อเพื่อนฝูงก็มี เขาละหมาดกันเราไม่ละหมาดเราอายเราก็ไปละหมาดกับเขา มีไหมสังคมบ้านเรามี ละหมาดเฉพาะออกงานมีไหมมี ละหมาดเฉพาะเข้าสังคมมีไหมมี ละหมาดเฉพาะผลประโยชน์ดุนยามีไหมมี ถ้าฉันเขาไม่ละหมาดไม่ยกลูกสาวให้ถ้าเขา ถ้าฉันไม่ละหมาดเขาไม่ให้ฉันอยู่ในมุเกมนี้ มีไหมมีถ้าเขาฉันไม่ละหมาดเขาไม่แจกข้าวสารฟิตรอให้มีไหมมีไม่แจกเนื้อกุรบานให้มีไหมมี แต่ท่านนบีบอกว่าอะไรครับอะลัยกะบิกัสรอติสุญูดิลิลลาห์ การละหมาดเพื่ออัลลอฮ์บ่อยๆ จะทำให้เราได้เข้าสวรรค์ ฟะอินนะกะลาตัสจุดะลาตัสจุดุลิลลาฮิซัจดะซัจดะตัน เพราะทุกครั้งที่เราละหมาดทุกครั้งที่เราสุญูด นะละหมาดอาจจะมีสองสุญูด ทุกครั้งที่เราก้มสุญูดหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งครั้ง ฉะนั้นละหมาดสองรอกะอาตก็มีสุญูดสี่ครั้งละหมาดสี่รอกะอาตก็มีสุญูดแปดครั้งเนี่ยทุกครั้งที่เราสุญูดต่ออัลลอฮ์ อิลลารอฟะอะกัลลอฮุบิฮาดะรอญะ อัลลอฮ์จะยกฐานะของเรา ยกตำแหน่งของเราให้สูงหนึ่งขั้นหนึ่งขั้นหนึ่งขั้นไปเรื่อยๆ วะฮัตตออังกะบิฮาซัยยิอะห์หรือคอตีอะตัน และลดบาปให้ด้วย นั้นทำแค่หนึ่งสุญูดได้สองรางวัล รางวัลที่หนึ่งเพิ่ม ระดับให้เพิ่มขั้นให้รางวัลที่สองอะไรที่เป็นความผิดอัลลอฮ์ลดบาปให้ ก็ละมิดานท่านมิดานก็เลยบอกว่าอะไร ซุมมาลากีตุอาบาอัดดัรดา หลังจากนั้นฉัน นะ ได้ไปเจอกับใครครับกับอบูดัรดา ซึ่งก็เป็นคนอีกคนหนึ่งที่ ท่านมิดานบอกว่าเป็นคนที่ใกล้ชิดกับท่านนบีเป็นคนรู้เรื่องราวของหะดีษท่านนบีมา ฉันก็เลยถามคำถามเนี่ย เหมือนกับที่ถามท่านซาบาน ฟะกอละดีอบูดัรดะก็เลยพูด ประโยคคล้ายกับซาบานเหมือนกันหรือเหมือนกับประโยคที่ซาบานพูด นะ ก็คือเป็นคำสอนที่ท่านนบีสอนทั้งอบีซาบานก็ได้ยิน ท่านอบูดัรดะก็ได้ยินนะก็คือหนึ่งกัสรอตุสุญูดลิลละ สุญูดมากๆละหมาดไปเยอะๆนะครับไม่รู้จะทำอะไรพี่น้องละหมาด ละหมาดกิยามุลเลละหมาดตะฮัจญุดละหมาดสุนนะต นะครับละหมาดให้ไปเยอะอัลลอฮ์จะยกฐานะให้กับเรานั่นหมายความว่า ฐานะของเราเมื่อถูกยกเมื่อไหร่ คำว่ายกนี่ยกไปไหนครับยกให้ไปใกล้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคำว่ายกคือยกตำแหน่งเราให้ไปใกล้กับอัลลอฮ์ ฉะนั้นคนที่ใกล้กับอัลลอฮ์ก็คือคนที่อยู่ในสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะการสุญูดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นอะไรครับเป็นคุณลักษณะของมุมินีน คนที่ไม่เป็นมุมินจะไม่สุญูดคนที่เป็นมุสลิมจะไม่สุญูดเหมือนกับมุมิน ฉะนั้นเราจะกลายเป็นบุคคลที่มุมินศรัทธาต่ออัลลอฮฺ อัลลดีนะยะบตะกูนะริดัลลอฮ์คนที่เป็นมุมินก็คือคนที่แสวงหาความโปรดปรานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คนที่แสวงหาความโปรดปรานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และคนกลุ่มนี้จะเป็นคนที่ได้รับความสำเร็จในสวรรค์ เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอะไรครับ มุฮัมมัดุน รอซูลุลลอฮ์ ท่านนบีมุฮัมมัดเป็นศาสนทูตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวัลลดีนะมะอะฮู และคนที่อยู่ใกล้ชิดกับท่านนบีที่เป็นบรรดาซอฮาบะห์ อาชิดดาอุอะลัลกุฟฟาร์ แปลว่าอะไรครับแปลว่าเวลาไปอยู่ต่อหน้าศัตรูจะเป็นคนที่ศัตรูกลัว นะคนกลุ่มนี้ถ้าไปอยู่ต่อหน้าศัตรูใครที่เป็นอริต่อมุสลิมเนี่ย เวลาไปเจอแล้วเขาจะเกรงขาม รุฮามาอุบัยนะฮุมแต่เวลาไปอยู่ในกลุ่มของมุสลิม จะไม่มีสัญชาตญาณนี้ให้เห็น ไม่มีคุณลักษณะจะไม่ข่มกัน คนที่เป็นมุสลิมจะให้เกียรติยกย่องกัน แต่พยายามอยู่อยู่ต่อหน้าศัตรูจะไม่ยอม นะครับเพราะหลักการเหนือกว่า ตอรอฮุมรุกกะอันสุจญะดันคนกลุ่มนี้ก็คืออะไรจะเห็นว่าพวกเขานั้น ละหมาดเยอะครับ ฟัตลัมมินัลลอฮ์ยับตะกูนะฟัตลัมมินัลลอฮ์คนกลุ่มนี้จะแสวงหาความโปรดปรานกับอัลลอฮ์ ฉะนั้นเขาจะไม่ข่มมุสลิม กันเองแต่เขายิ่งถ้าอยู่ในสังคมมุสลิมเขาจะอิบาดะห์เยอะ แต่เขาจะไม่มานั่งโม้เยอะ ฉันทำผลงานนั่นฉันทำผลงานนี่ไม่ครับ เพราะเขา ยับตะกูนะริดวานันหรือฟัตลัมมินัลลอฮ์ เพราะเขายิ่งมีเวลาอยู่กับอัลลอฮ์มากเขาจะยิ่งแสวงหาดารญะของตัวเองให้เยอะๆที่สุด หาวิธีการลดบาปของตัวเองให้ได้มากที่สุด วาริดวานาและ หวังความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะคนกลุ่มนี้หวังอะไรครับ หวังที่จะได้ไปอยู่กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ใช่ไหมเพราะถ้าดารญะยกมากขึ้นเนี่ยดารญะ ยกไปถึงสวรรค์ชั้นสูงสุดคือสวรรค์ที่ใครอยู่ท่านนบีอยู่ ฉะนั้นเขาจะไปอยู่กับบรรดาอัมบียะ ฉะนั้น คนกลุ่มนี้จะมีลักษณะที่กัสรติสุญูดแปลว่า เขาจะละหมาด เก่ง นะครับ เขาจะละหมาดคล่องเขาจะละหมาดบ่อยเขาจะละหมาดมากนะครับฉะนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จึงเป็นบุคคลที่ เวลาท่านนบีขอ หรือเวลาสั่งซอฮาบะห์ขอเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ท่านนบีจะขอแล้วก็ให้บรรดาอุมมะห์ท่านนบีขอก็คือฟะอาอินนี อาลา กัสรอติสุญูด ขออัลลอฮ์ให้ฉันได้มีโอกาสได้สุญูดต่ออัลลอฮ์ให้ได้มากที่สุด ให้ได้เยอะที่สุดนะครับเพราะนั่นหมายความว่าเขาจะได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นคำสั่งเสียที่ เราเอง นะครับจะต้อง ดูว่า ถ้าเราทำได้ นั่นหมายความว่ามุมินจะไม่มีเวลาขาดทุนในดุนยา จะไม่มีเวลา ทำอื่นจากดุนยาเพราะท่านนบีเองเคยสอนกับพวกเราบอกว่ามามินอับดินยัสจุดุลิลละ บ่าวคนหนึ่งคนใดก็ตามที่สุญูดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทุกครั้งที่เขาสุญูดนั้นกะตะบัลลอฮุละฮูบิฮาซะบิฮาฮะซะนะอัลลอฮฺจะบันทึกเขาหนึ่งความดี วะฮัตตะอันฮาบิฮาซัยอะและอัลลอฮฺก็จะลบบาปให้กับเขาหนึ่งความชั่ว วารอฟะอะละฮูบิฮาดารอยะและทุกครั้งอัลลอฮฺก็จะเพิ่มสถานะของเขาให้สูงขึ้นสูงขึ้นนะครับฟัสตักซิรูดังนั้นพวกท่านจงสุญูดเยอะๆตรงละหมาดเยอะๆครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ไฟซอลอยู่เป็นสุข ผลิตรายการโดย สถานีวิทยุเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม